อ๋อหลุนตัวหนึ่งทุกคนนี่ เรียบร้อยได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้มายำรอบสอง สบายดีทุกคน เราใส่ลองไว้ตอนเช้าเดือนอีกประมาณสิบสองโมงเราจะไปยาม ลองเอานกทุกคนมาเบิ่งกันว่าจะได้บ่ได้ มันหรือบ่มันวะ รอลุ้นรอลุ้น ใส่ตำเข็ม สวนยางทุกคน มอมอแถวนี้ ฝนตกน่าจะบ่ได้บ่ ฝนตกคำบักแห้งเมื่อกี้ฝนตก โอ้ย เมาตายเบิดเหรอวะ โอ้เมาตายเบิดเนาะทุกคนนี่ นี่บ่ได้ ฝนตกให้เมาตายเบิดเนาะ นกบ่ทันเห็นบ่ สองลังผ่านไปบ่ได้ อ๋อ อันนี้บ่ได้ลังที่สาม โอ้ลังที่สี่บ่ได้ เมาตายเลยไม่บ่ตายเถื่อ แต่มัน ปีกันเปียกบินบ่ได้ นกบ่เห็นดี บ่ถือจักตัว เดี๋ยวให้เปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะฝนบ่ตกน่าจะได้ บ่ได้ลุ้นจักตัวบ่ทุกคน เออบ่ได้ลุ้นจักตัว ฝนตกนี่มันบ่ได้ลุ้นอ๋อ บินบ่ค่อยดี อ๋อหลุนตัวหนึ่งทุกคนนี่ เรียบร้อยได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้มายำรอบสอง นี่ ตกหำมันตายเลยเห็นบ่ ฝนตก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย